สวัสดีครับเพื่อนๆชาว S Mobile ทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับแอลนะครับ วันนี้แรกมี gadget ตัวนี้มาอีกแล้วนะครับ เป็นสมาร์ทวอทช์นะครับของค่าย No One นะครับ นั่นก็คือ DT Watch 10 นั่นเองนะฮะ อย่าสับสนนะฮะ ครั้งที่แล้วนะครับเป็น DT Watch X นะฮะ จริงๆ X มันก็คือ 10 นะฮะ แต่ว่าอันนี้มันคือคนละรุ่นกันนะฮะที่ได้เคยรีวิวไปนะฮะ อันนี้จะเป็น DT Watch 10 นะฮะ ส่วนที่แล้วมานะฮะเป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่เป็น DT Watch X นะฮะก็เป็นคนละสไตล์นะฮะที่แล้วมาจะเป็นสไตล์แบบโฉบเฉี่ยวหน่อยดู เขาเรียกว่าแมนๆหน่อยแล้วฮะแล้วก็อันเนี้ยจะดูออกแนวแบบ เขาเรียกว่าอะไร normal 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 หวานหวานนะครับแล้วก็เรียบง่ายนะฮะแล้วก็สไตล์ที่กำลังเป็นที่นิยมกันเลยนะฮะซึ่งจริงๆแบรนด์นี้นะฮะได้ก็ใช้มา ประจำเลยนะฮะอันนี้ก็คือใช้มาแบบยาวๆเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ราคาเนี่ยแบบสมเหตุสมผลแล้วก็มีคุณภาพดีมากนะครับผมมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับเพื่อไม่การเสียเวลาเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะฮะตัวกล่องนะฮะก็ตัวนี้นะฮะก็มากับการฉลอง 10 ปีนะฮะเจ้าตัว เขาเรียกว่าอะไร รุ่นนี้นะครับเป็นการทำมาเพื่อฉลอง 10 ปีนะฮะของค่าย No One นะฮะคิดว่านะครับอย่างนั้นนะฮะแล้วก็ในซอฟต์แวร์ Wear Pro OS นะฮะก็สามารถที่จะหาโหลดได้ทางแอปพลิเคชัน Play Store หรือใน App Store ได้นะฮะอันนี้ก็ที่มาดูข้างกล่องกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่การเสียเวลานะฮะก็ตัวนี้นะครับรองรับ AMOLED นะครับแล้วก็มากับความจุที่ให้มาเยอะเลยทีเดียวนะฮะต่อ TWS ได้นะฮะมีการใช้ Local Music ได้นะฮะก็คือหมายความว่าเราสามารถที่จะใช้เพลงที่เป็น เพลงไทยได้นะฮะไม่ต้องมาแบบถ้าเป็น gadget จีนบาง gadget เนี่ยคือเวลาโหลดเขาเรียกว่าอะไร OTA เนี่ยจะเป็น ค่ายเพลงจีนอย่างเดียวเลยนะฮะเล่นวิดีโอได้นะฮะสามารถที่จะ record ได้นะฮะมีในเรื่องของ photo album แล้วก็มี 3D Display ด้วยนะฮะที่ให้มานะฮะก็ถือว่าฟังก์ชัน ให้มาครบๆเลยทีเดียวนะฮะก็ นี่ฮะกล่องก็จะออกแนวเอาตรงๆก็เหมือนกับ ตัว Apple Watch กันเลยนะฮะนี่ก็จะเป็นคู่มือบลาบลาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นก็สามารถที่จะใช้ได้กับนะฮะ Android แล้วก็ iOS ด้วยนะฮะเพื่อนๆจะเห็น นี่ อ่ะในกล่องก็ standard เลยไม่มีอะไรมากนะฮะก็ให้มา กับที่ชาร์จนะครับก็ตรงนี้จะเป็นแท่นชาร์จมาให้ เนี่ยฮะ ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะฮะมาครั้งนี้ให้ตัวสายมาแค่1อันเองนะฮะก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็ในเรื่องของสายนี่ก็ ถือว่าแบบใช้กับ Apple Watch ได้เลยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไป test ดูนะฮะโดยส่วนใหญ่แล้วไม่เคยใช้ Apple Watch เลย นะฮะ iPhone นี่ยังไม่ได้ใช้เลย Apple Watch นี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะแต่ว่าในเรื่องของคุณภาพนะฮะเป็น อย่างดีนะฮะก็ถือว่าแบบ Build Quality ทำมาได้ดีนะฮะไม่ได้กองแก๊งนะฮะถือว่าโอเคเลยทีเดียว นะฮะแล้วก็นี่ก็คือตัว Smart Watch นะฮะ Watch 10 ของเรานั่นเองเรามาแกะกันเลยดีกว่าแกะพร้อมกันเลย นะฮะให้เพื่อนๆได้ดู อุ๊บ โอเค เนี่ยฮะ แกะหน้าจอกันเลยหน้าจอเป็น AMOLED ด้วยนี่ แปะไปตรงนี้ก็แล้วกัน นี่ เพื่อนๆจะเห็นนะฮะในเรื่องของ Build Quality นะฮะทำมาได้ดีมากๆนะฮะถ้าเอา มาเปรียบเทียบกับพวกApple Watch เนี่ยเรียกว่าแบบโอ้โหน่าจะแบบคล้ายคลึงกันเลยทีเดียวนะก็อย่างที่บอกนะบางคนบอกว่าโอ้ยเป็น ของจีนนะฮะมันก็ได้ในระดับหนึ่งนะฮะก็ต้องยอมรับนะฮะว่าได้ในระดับหนึ่งอันนี้พูดแบบตรงไปตรงมานะไม่ได้ว่าอะไรแต่เพียงแต่ว่า จะพูดว่ายังไงเราจะไปเหมารวมไม่ได้ว่าของจีนทั้งหมดจะไม่ดีเลยนะครับเพราะว่าของจีนมันก็มีเกรดของมันนะไม่ว่าจะเป็น โทรศัพท์ มือถือหรือว่าสมาร์ทวอทช์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะเขาจะมีเกรดของมันเกรดที่แบบใกล้เคียงกับตัวที่เป็น high-end นะฮะแล้วก็คุณภาพดีๆราคาดีๆเนี่ยถือว่าเยอะแยะมากเลยนะฮะเพียงแต่เราต้องเลือกซื้อนะฮะตัวสมาร์ทวอทช์ก็เช่นกันนะฮะก็มีหลายยี่ห้อนะฮะโดยเฉพาะยี่ห้อนี้นะฮะ DT1 นะฮะก็ถือว่า เป็นอีกตัวหนึ่งที่โอเคละไม่ใช่ว่า high-end นะเป็นกลางๆนะฮะแต่ว่า คุณภาพการใช้งานนะฮะกับราคาเนี่ยแอดนะยกตัวอย่างให้ดูตัวนี้นะฮะ นี่ฮะก็ถือว่าแบบใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะฮะเนี่ยแล้วก็ใช้มาตลอดนะครับแล้วก็แบบ เนี่ยฮะการปรับการอะไรเนี่ยฮะก็ เนี่ยฮะ เนี่ยถึงแม้ว่าดูมันจะไม่แบบโอ้ต้องแบบ smooth จ๋าหรือว่าอะไรนะถ้าเกิดว่าเราแค่แบบการเอาไปใช้ในการ จับ เรื่องเวลานะฮะแล้วก็การวิ่งการออกกำลังกายกับตื่นนอนอะไรนั่นนู่นนี่นะฮะก็ถือว่าใช้งานได้เลยทีเดียวก็แต่ว่าต้องบอกลงไปในเรื่องความ stable ความ smooth เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ว่าโอ้โหต้องแบบ จี๊ดจ๊าดเท่ากับราคา 5 6 พัน 7 พันหรือเป็นหมื่นนะฮะอันนี้ก็ต้องพูดตรงไปตรงมาเพราะว่าถ้าราคาไม่เกินพันแล้วมันทำได้ขนาดนี้เลยถือว่าสำหรับแรกเองนะเป็นคนที่ไม่ได้ชอบใช้อะไรแพงๆอยู่แล้วนะแค่นี้ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวโอเคนี่ฮะในเรื่องของ build quality เนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะฮะเป็นโลหะทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็หน้าจอนะก็จะเป็นตัว 3D curve นะฮะเพื่อนๆจะเห็น นี่ นะฮะโอเคเราไปเปิดกันเลย เปิดอย่างนี้ นี่ ด้านขวาเนี่ยน่าจะเป็นตุ่มเปิด นี่มาแล้ว Hello เนี่ยฮะ นี่เราสามารถที่จะเลือกภาษาได้นะฮะ No One เนี่ยถือว่าเป็น แบรนด์ที่ทำสมาร์ทวอทช์มาค่อนข้างที่จะนานแล้วก็การันตีในเรื่องของคุณภาพระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะ ในราคาไม่ถึงพันหรือพันนิดๆเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้สบายๆเลย นะฮะ โอเคอันนี้เราอาจจะต้องไปเชื่อมต่ออ่ะเดี๋ยวจะเชื่อมต่อให้เพื่อนๆดู โอเคใส่มาเรียบร้อยนะฮะก็ถือว่าโอเคกว่าจะใส่ได้นะฮะ ก็พูดตรงๆนะฮะใส่ง่ายนะฮะแต่เพียงแต่ว่าไม่เคยใส่สมาร์ทวอทช์ที่เป็นคล้ายๆกับApple Watch นะฮะก็เลยเอ๊ะสายนี่มันเป็นยังไงนะฮะก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะฮะมีการตั้งค่าต่างๆนานาเยอะแยะมากมายนะฮะให้เราดูในเรื่องของ Recent App นะฮะปัดขึ้นไปก็จะเป็นการใช้โหมดฟังก์ชันต่างๆนะฮะเพื่อนๆจะเห็นนะฮะก็จะมีในเรื่องของกิจกรรมการเต้นหัวใจออกซิเจนในเลือดนะครับการเคลื่อนไหว นะฮะการเคลื่อนไหวก็เยอะแยะมากมายนะฮะเป็นวิ่งเป็นเดินปั่นจักรยานบาสเกตบอลโอ้เยอะแยะมากมายหลายอย่างนะฮะเนี่ยฮะเขาก็ให้เรานับเลย1 2 3เอากดไปแล้วทำไง ถ้าจะหยุดทำไงนะปิดเนี่ยฮะก็ประมาณนั้น นี่ฮะแล้วก็จะมีการออกกำลังกายนะฮะ การออกกำลังกายนี่ก็เป็นการโน้ตนะฮะว่าการออกกำลังกายเราได้ยังไงบ้างการนอนเราเป็นยังไงนะฮะความดันโลหิตเป็นยังไงนะฮะก็สามารถที่นี่ฮะกำลังวัดความดันโลหิตของเราเลยนะฮะว่ามันจะประมาณไหนดูซิว่ามันจะ ค่อนข้างที่จะตรงไหมมาดูกันพร้อมๆกันเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยมาเปิดทีหลังก็ได้มั้ง ค่อยว่ากันเนี่ยเขาวัดอยู่นะฮะแล้วก็จะมีโหมดเพลงนะฮะก็สามารถที่จะบันทึกเพลงเข้าไปใน เนี่ยสมาร์ทวอทนะฮะนี่นะก็นี่ฮะเชียงใหม่ 31 องศานะวันนี้นะฮะก็ให้เราดูนะฮะโหมดโทรศัพท์นะฮะเราก็สามารถที่จะเลือกบันทึกการโทรได้นะฮะเบอร์ติดต่อนะฮะแป้นหมายเลขนะฮะก็กดใช้ได้นะบันทึกการโทรแล้วก็ สามารถที่จะน่าจะบันทึกเสียงอันนี้ก็ sync ในเรื่องของจากมือถือของเรานะฮะก็ประมาณนั้นนะครับการหายใจนะฮะก็จะมี บอกให้นะฮะนี่ นะฮะก็จะ คล้ายๆกันนะฮะมีเสียง AI ด้วยนะฮะโอเคนะก็มีในเรื่องของนาฬิกาปลูกข้อมูลเครื่องคิดเลขตัวจับเวลาเกมโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยเข็มทิศ กล้องวิดีโอไฟฉาย NFC นะครับก็ต่างๆนานานะฮะก็สามารถที่จะ เนี่ยฮะมีการตั้งค่านะฮะเราก็จะตั้งค่าต่างๆนานาได้ตามสบายเลยนะฮะก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกัน โอเคครับผมมาพูดถึงสเปคคร่าวๆของเจ้าตัว DT Watch 10 ตัวนี้นะครับก็แน่นอนนะครับหน้าจอนะฮะเป็น AMOLED นะฮะแล้วก็เป็นGlass 3D Curve นะฮะสามารถที่จะกันน้ำได้ด้วยนะความจุของเขาเนี่ยอยู่ที่4 จิกก็ROM เนี่ยอยู่ที่4 จิกเลยทีเดียวนะฮะก็สามารถที่จะเก็บทั้งรูปภาพนะฮะเขา เป็นฟังก์ชันที่ตัว สายเคเบิลของเขานะฮะก็สามารถที่จะลิงก์กับคอมได้เลยนะฮะก็สามารถที่จะ transfer ไม่ว่าจะเป็นเพลงนะฮะไม่ว่าจะเป็นรูปภาพนะฮะเข้าไปในนี้ได้เลยนะครับ แล้วใครที่ใช้ TWS นะครับก็คือหูฟังเนี่ยก็สามารถที่จะใช้เล่นเพลงที่เป็นเพลงไทยได้เลยนะครับ โหลดเข้ามานะครับก็สามารถที่จะ ใช้งานได้อย่างแบบลงตัวเลยทีเดียวในการที่จะเข้าฟิตเนสหรือจะไปวิ่งนั่นนู่นนี่นะฮะเขาออกแบบมาให้เป็นอย่างนั้นนะฮะบลูทูธใช้บลูทูธล่าสุดเลยนะครับ ก็คือบลูทูธเวอร์ชัน5.3 นั่นเองนะครับ ชิปเซ็ตก็ใช้ AT กลางๆนะฮะก็ถือว่าใหม่เลยเนี่ยนะฮะชิปเซ็ตใช้ AT 5S 805 อะไรประมาณนั้นนะฮะ เดี๋ยวได้บอกอีกทีนึงคือจำยากนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะก็ใช้แบตอยู่ที่ 240 มิลลิแอมนะฮะก็เขาเคลมมาว่าถ้าเกิดว่าใช้งานแบบกับฟังก์ชันนั้นนู่นนี่ต่างๆ นานานะฮะก็อยู่ได้ถึง 2-4 วันนะฮะแต่ว่าถ้า standby นะอยู่ได้ถึง 1 อาทิตย์เลยทีเดียวนะฮะก็คือเอาง่ายๆนะฮะถ้าเกิดว่าใครใช้ดู นาฬิกาอย่างเดียวนะฮะก็ standby ได้ประมาณ 7 วันเลยทีเดียวนะฮะแต่ถ้าใครใช้วิ่งใช้ออกกำลังกายใช้ฟังก์ชันต่างๆ นานาเยอะแยะมากมายเนี่ยก็จะอยู่ที่ 2-4 วันนะฮะสำหรับใครที่ใช้หนักก็อาจจะ2นะฮะใครที่ใช้กลางๆก็อยู่ที่ 3-4 วันนะฮะก็ประมาณนั้นนะฮะก็คร่าวๆในเรื่องของสเปคนะฮะก็ถือว่า ครบครันเลยทีเดียวนะฮะให้ความจุมาถึง4จิกเลยทีเดียวก็ถือว่าเอาไว้เก็บทั้งรูปภาพทั้งในเรื่องของเพลงต่างๆนานาสำหรับใครที่ชอบเข้ายิมนะฮะแล้วก็ฟังเพลงนะก็ถือว่าลิงก์จากตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปกังวลอะไรนะฮะไม่ต้องนำมือถือไปให้หนักนะฮะก็ลิงก์เข้าอันนี้ เสียบกับ TWS เราได้เลยนะฮะหรือใครจะวิ่งเป็นระยะเวลานานๆหลายกิโลนะฮะก็สามารถที่จะเอามือถือไว้ที่บ้านเลยนะฮะเอาตัวนี้ไปตัวเดียวนะฟังเพลงไปด้วยวิ่งไปด้วยก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะฮะอันนี้คือฟังก์ชันที่โดดเด่นสำหรับเจ้าตัว DT Watch 10 ตัวนี้นะฮะก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของการใช้ฟังก์ชันนะครับแล้วก็สเปคคร่าวๆของเจ้าตัว DT Watch 10 นะฮะ โอเคครับผมและนั่นคือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของเจ้า Smart Watch DT Watch 10 ตัวนี้นะฮะใส่แล้วนะฮะถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะที่ใครมี budget ที่งบประมาณน้อยๆหน่อยนะฮะและอยากได้ Smart Watch ที่ใช้งานได้จริงนะครับมีฟังก์ชันครบๆนะฮะโอเคแหละอาจจะไม่ได้เทียบเท่ากับเรือธงจ๋าของ Smart Watch นะฮะแต่ว่าการันตีได้เลยว่าในการใช้งานทั่วไปนะฮะการวัดค่าต่างๆนะฮะการออกกำลังกายวัด ความดันโลหิตนั่นนู่นนี่ถือว่า ใช้งานได้ในระดับหนึ่งเลยนะฮะไม่ได้ขี้เหร่เลยนะฮะเทียบเท่ากับราคานะถือว่าคุ้มจริงๆนะฮะแล้วก็ recommend ในเรื่องของ build quality เลยและ เขาเรียกว่าอะไร งานประกอบนะฮะ build quality ทำมาได้ดีมากๆนะฮะสวยเหมือนกับเรือธงเลยทีเดียวถ้าไม่ได้สังเกตชัดๆเพื่อนๆลองดูนะถ้าแวบๆเนี่ยเหมือนนะฮะ Apple Watch เลยทีเดียวนะฮะก็ประมาณนั้นนะสำหรับถ้าใครไม่ได้แคร์เรื่องแบรนด์อะไรมากมายนะฮะการันตีนะฮะยี่ห้อนี้นะฮะทั้งในเรื่องของ งานประกอบนะฮะแล้วก็ในเรื่องของฟังก์ชันซอฟต์แวร์เนี่ยเขาพัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยจริงๆนะครับผมโอเคครับเช่นเคยนะครับถ้าอยากให้แอคมี รีวิวดีๆอย่างนี้นะครับมี gadget แปลกๆใหม่ๆเข้ามาให้กับเพื่อนๆได้เป็นข้อมูลกันนะฮะก็อยากให้เพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งได้ยิ่งดีนะครับจะได้เจอแอคได้ทันท่วงทีนะครับสำหรับใครที่ต้องการซื้อมือถือหรือสมาร์ทวอทช์นะฮะก็ ทักมาที่ Line ID Extra Mobile พูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ DT Watch 10 นะฮะก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ